ซึ่งวันนี้ช่วงเช้านะคะยาย่าเองก็ไม่ได้ไปทำบุญอะไรที่ไหนเนื่องจากว่าติดสอบนะคะอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ปีนี้เธอก็มีอายุครบ 21 ปีแล้วนะคะก็มีเพื่อนๆค่ะ เข้ามาเรียกว่า อวยพรกันมากมายเลยทีเดียวรวมไปถึงแฟนคลับนะคะและถ้าหากว่าใครตาม IG ของน้องอยู่เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าน้องได้โพสต์ข้อความที่ทำบุญกุศลร่วมกันด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ มีเรียกว่าแม่แก้วก็ได้ลงรูปเนี่ยค่ะที่มีณเดชน์มีแม่ปลา นะคะมีเรียกว่าเป็นสองครอบครัว อวยพรวันเกิดให้กับยาย่าด้วยนะคะ
เพื่อนๆในวงการก็อีกหลายท่านนะฮะ
ใช่
ลงใน IG นะฮะ
ค่ะส่วนผลงานของยาย่าเองนะคะก็ติดตามได้ตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่ในชุดRising Sun รอยฝันตะวันเดือดแล้วก็รอยรักหักเหลี่ยมตะวันแล้วตอนนี้เธอก็อยู่ปี 4 นะคะศึกษาอยู่ปี 4 คณะอักษรศาสตร์ภาคอินเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
นอกจาก Rising Sun รอยฝันตะวันเดือดก็ยังมีหนึ่งในทรวงนะครับที่กำลังจะถ่ายทำเร็วๆนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ